สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่30 เมษายนพุทธศักราช 2566 เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีราคาเรทมาแจ้งให้ทราบด้วยนะครับสองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ น้ำหนักพิกัด117 ปอนด์ คู่ที่1ก็จะเป็นก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์พบกับทางด้านสิงห์ฉลาม ส.พงศ์อมร คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรดีลา เอ็มยู.เดนพบกับทางด้านพรพิทักษ์นครสมิทแท็กเตอร์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นทางด้านราชเดชที่เอ็นมวยไทย หรือเจ้าราชเดช ส.เพชรจำรัดพบกับทางด้าน เพชรพลัดสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมหามงคล พักยกTHนะครับพบกับทางด้านเพชรทองหล่อโจนูโวพิกัดน้ำหนัก134 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับ @PK24 สิ่งดีๆที่ผมแนะนำอยากให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัส เข้าไปศึกษาหาข้อมูลกันนะครับเพื่อจะนำมาใช้เป็นแนวทางเป็น เครื่องตัดสินใจในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ มีข้อมูล น้ำหนักราคาเรทราคาสดๆจากขอบเวที บริการพี่น้องฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user นะครับ200 300ไม่ต้องไปเสียค่าโทรฟังเรทนะครับที่นี่สมัครแล้วเข้าไปเป็นสมาชิกแล้ว เข้าไปดูได้ตลอดเวลา เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะได้รู้ได้เห็นด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 093 005 0480 นะครับผมพร้อมให้คำแนะนำ แล้วก็แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัว SPK24 นะครับและก็ ครอบครัวอ.พรหมเมืองดอกบัว SPK24 ครอบครัวนี้มีพี่น้องอยู่ร่วมใจคา 2,000 กว่าท่าน แล้วก็ครอบครัวอ.พรหมเมืองดอกบัวนะครับมีพี่น้องร่วมใจคาอยู่เกือบ400ท่านนะครับที่ตรงนี้ มีฟอร์มมวย มีน้ำหนัก มีราคาเรทมีมวยรักมวยชอบและก็ราคาสดๆจากขอบเวที บริการพี่น้องฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย เรา ใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้ในการตัดสินใจ หาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับเราเป็นตัวแทน เป็นความหวังของครอบครัวนะครับที่จะนำเงินนำทองเข้าบ้านเราต้องทำให้ได้ที่ผ่านมายังไปได้สวยนะครับยังพาพี่น้อง นำเงินนำทองเข้าบ้านเสมอมาอยากรู้ว่าจริงหรือไม่มาเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวเดียวกันดูนะครับ อยากเข้าครอบครัว2ครอบครัวนี้นะครับบันทึกเบอร์ผมนะครับ 0050480 ก็จะขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเข้าเป็นพี่น้องร่วมชายคาสองครอบครัวนี้ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์มา117ปอนด์เท่าพิกัด สิงห์ฉลามมา 117.4 ลดไป 0.4 เพชรดีลาเอ็มยูเดนนะครับมา117ปอนด์เท่าพิกัดพรพิทักษ์ก็มา117ปอนด์เช่นเดียวกัน ราชเดชที่เอ็นมวยไทยนะครับราชเดชสอเพชรจำรัดมา 120.2 ลดไป 0.2 เพชรพลหัสมา120ปอนด์เท่าพิกัด คู่เอกของรายการวันนี้นะครับมหามงคล มา134ปอนด์ และเพชรทองหล่อโจนูโวก็มา134ปอนด์เท่าพิกัด นี่เป็นน้ำหนักมวยประจำวันนี้ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นก้องชัยวัฒน์กับสิงห์ฉลาม สิงห์ฉลามเป็นต่อในราคา 74 สิงห์ฉลามเป็นต่อ 74 คู่ที่2เพชรดีลาเอ็มยูเดนนะครับเป็นต่อพรพิทักษ์โอ้โห จาก2152เดี๋ยวนี้ไหลไป31แล้วนะครับ ไหลไป31แล้วนะครับเพชรลีลาเป็นต่อนะครับ ราชเดชเป็นต่อเพชรพลหัส 11-8 จะไหลไป32แล้วนะครับราชเดชเป็นต่อ 11-8 ไหลไป32มหามงคลเพชรทองหล่อเพชรทองหล่อเป็นต่อในราคา74เพชรทองหล่อเป็นต่อในราคา74นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นก้องชัยวัฒน์กับสิงห์ฉลาม ก้องชัยวัฒน์สูงยาวเข่าแหลมศอกคม สิงห์ฉลามเตะขาต่อยหมัดแรง ระยะประชิดนี่ศอกคมกริบเข่าในเหนียวหนึบ เป็นช้างเผือกครับตัวนี้ผมมองว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ ผมมองว่าสิงห์ฉลามส.พงษ์วันตัวนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เลยนะครับ เปิดหัวมาวันนี้ ถึงจะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าความแกร่งหนักแรง น่าจะเอาอยู่เป็นทีเด็ดในรายการนะครับเปิดหัวมาวันนี้ สิงห์ฉลามส.พงษ์อมร ส่วนคู่ที่2ของรายการนะครับเพชรดีลาเอ็มยูเดนกับพรพิทักษ์นครสมิธแท็กเตอร์ เพชรดีลาเขาเกมหนักแรงเตะขาต่อยหมัดโดยเฉพาะหมัดหนัก ศอกคม ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด พรพิทักษ์นี่ก็อาวุธหลากหลายแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรอง น้ำอดน้ำทนเป็นรองวันนี้ผมมองว่าเพชรดีลาเอ็มยูเดนลุ้นได้ถึงนับน็อก เป็นทีเด็ดตัวที่2 10 ดาวนะครับเพชรดีลา10 ดาวสิงห์ฉลามเนี่ย8 ดาว คู่ที่3นะครับราชเดชสอเพชรจำรัด หรือเจ้าราชเดชเทียนมวยไทยตัวนี้ตีนหนักแรงฉลาด ถอยตั้งรับดีชอบดึงเกม3ยกยก4มาเร่ง ชอบฉายยก4แล้วก็เบียดผ่านท้ายๆไปตลอด ส่วนเพชรพฤหัสนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์ ตัวนี้เตะขา ต่อยหมัดแรงเข่าในเหนียวแน่นเช่นเดียวกัน แต่ว่าความมั่นคงเป็นรองคู่นี้กระดูกใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าความฉลาดฝีมือหลากหลายอยู่ที่ราชเดชต้นๆไปก่อนแน่นอน เข้าไปที่ราชเดชเข้าแล้วราคาไหลเข้าตัวบางทุนเอาแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์ ผมชอบไปที่ราชเดชส.เพชรจำรัดครับวันนี้มาดูคู่เอกของรายการนะครับมหามงคลพักยกTHนะครับ พบกับทางด้านเพชรทองหล่อโจนูโวนะครับมวยยโสธรเจอกับมวยบุรีรัมย์ มหามงคลนี่ลูกชายของมงคลเดชสิทธิพิทักษ์นะครับ ตัวนี้ลูกไม้หล่นใต้ต้นฝีมือดีหลากหลาย เลดเปิดไม้ทางด้านเพชรทองหล่อเป็นต่ออยู่ที่ 5-3 เพชรทองหล่อหนักแรงทุกลูกครับซ้อมอยู่กับเปียนสุขุมวิทยิม ผมมองว่าต้นๆกินมหามงคลยาก จะชนะคือเบียดผ่านท้ายๆปลายดูมั่นคงกว่าสำหรับเพชรทองหล่อแต่ว่าต้นๆเนี่ยกินยากแน่นอน ผมแนะให้ลงทุนลองไปที่มหามงคลมุฟออนเชียงใหม่ รองแล้วมีโอกาสได้ออกตัวบังทุนคู่นี้แพ้ชนะใกล้เคียงกัน ดูเพชรทองหล่อจะดีกว่านิดๆ แต่ว่ามหามงคลก็ไม่ธรรมดา โอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นต่อเยอะมาก พลิกกลับมาเป็นต่อแล้วเข้าตัวบังทุนเอา แพ้ชนะก็ได้ตังค์รองไปที่มหามงคลพักยกTHครับคู่เอกของรายการวันนี้ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่สิงห์ฉลามส.พงษ์อมร เสียเปรียบรูปร่างแต่นอกนั้นดีกว่า เปิดหัวมาทำทุนเป็นที่เด็ดในรายการตัวที่1นะครับ คู่ที่2ชอบไปที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนหนักแรงเขาเกม กระดูกดีกว่าลุ้นได้ถึงนับน็อกเป็นทีเด็ดตัวที่2 10 ดาว ตัวที่3นะครับเข้าไปที่ราชเดชส.เพชรจำรัดหรือเจ้าราชเดชเทียนมวยไทย ฝีมือดีกว่าฉลาดกว่าต้นๆไปก่อนแน่นอน ราคาไหลค่อยตัวบางทุนเอานะครับจะพลิกแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆผมว่าน่าจะมีถึง 5-1-10-1 นะครับเข้าไปที่ราชเดช เล่นแล้วตัวบางทุน คุยของรายการวันนี้ลงทุนรองไปที่มหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ลูกไม้หล่นใต้ต้น ฝีมือดีไม่เป็นรองจะแพ้คือพลิกแพ้ท้ายๆมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นต่อของตัวบางทุนเอา แพ้ชนะคู่นี้ใกล้เคียงกัน และมีโอกาสที่จะ ออกตัวกินสองข้าง ผมชอบไปที่มหามงคล พักยกTHขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ